Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit.
IKKIMPIM นะคะ วันนี้พิมจะมาลอนผมในแบบฉบับของพิมให้ดูนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพื่อนๆเรียกร้องกันมาในแฟนเพจค่อนข้างเยอะนะคะ ว่าคุณพิมลอนผมยังไง วันนี้ก็เลยเอาแกนม้วนผมมาให้ดูด้วยนะคะ ก็เนี่ยแกนม้วนผมที่พิมใช้ก็จะเป็นของ LE'SASHA นะคะ มี2รุ่นนะคะ ก็จะเป็นไซส์เป็นรุ่นเดียวกันนี่แหละแต่คนละไซส์นะคะ เป็น 25 มม. แล้วก็ 30 แต่ 30 พิมไม่แน่ใจว่า 30 หรือ 33 เพราะว่าอันตัว 30 อันตัวจัมโบ้เนี่ยไปขโมยพี่สาวมาใช้นะคะนะสมบัติผัดกันใช้ เอ๊ะ เวลาพิมใช้พิมก็จะใช้ไซส์ใหญ่เพราะมันรู้สึกว่ามันได้ curl ที่แบบคลายมากกว่าดูแบบว่าเซ็กซี่ดูเป็นธรรมชาติมากกว่าส่วนอันนี้เนี่ยรู้สึกมันจะแน่นๆนะคะ เวลาใช้เนี่ยก็จะใช้แบบเป็นไปงานหรือรู้สึกว่าต้องการให้มันอยู่นานๆหลายวันเนี่ยพิมจะใช้ตรงนี้ซึ่งมันอยู่ในงานจริงๆถลอกออกไปหมดแล้วนะคะเฮ้ยอันนี้ใช้จริงจังมากแบบใช้มาประมาณ4ปีแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ประมาณปีกว่าๆยังไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่ คืออันนี้มันจะหลวมๆอะค่ะเวลาใช้มันจะไม่ได้แบบ ดึงผมแน่นมากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า พิมพ์ลอนออกมาแล้วจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะขั้นแรกนะคะเราก็จะแบ่งผมก่อน ซึ่งพิมก็ไม่ได้แบ่งอะไรเยอะหรอกนะคะ พิมก็จะแบ่งเป็นแค่บนล่างสองข้างนะคะ ข้างบนครึ่งหนึ่ง แล้วมัดเอาไว้ นะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน มัดเอาไว้
What they do. Taste my raindrops, cable. Now what you will and what you want and what
นะคะมันก็จะเหลือผมอยู่แค่นี้ ผมเนี่ยนะคะ เราจะต้องให้มันแห้งจนสนิทนะคะ ใครจะฉีดสเปรย์กันความร้อนอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าพิมก็ไม่ได้ฉีดหรอกนะ บางทีก็ขี้เกียจฉีดบ้างลืมฉีดบ้างน้ำยาฉีดหมดบ้างไม่มีบ้าง ส่วนเครื่องลอนนะคะ พิมใช้ไอไซส์30 นะ ก็จะใช้อยู่ที่ 180 องศา เวลาหนีบของพิมก็คือ หนีบลงไปอย่างเงี้ยค่ะปึ๊บ แล้วม้วนก่อน ปึ๊บ ดึงนะคะ คือต้องการม้วนให้มันสุดปลาย มองไม่เห็นไม่มีกระจก <laughs> ม้วนให้สุดปลายแล้ว ยกมันขึ้นอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่อย่างนี้นะ ยกมันขึ้นอย่างนี้สำหรับข้างจะฝั่งตรงข้ามพิมพ์นะคะ จะม้วนอย่างนี้ยกอย่างนี้
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
ข้างหนึ่งของพิมพ์เนี่ยก็จะ ม้วนอย่างนี้ ม้วน แบบไม่ได้เฉียงอันนี้มากนะคะ เอาแค่ประมาณนี้
While you do your dance, I can make you famous on Instagram. Hot damn it, woo. Your booty like two planets. Woo. Go ahead and go ham sandwich. Woo. Whoa, I can't stand it. 'Cause you know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit. Cadillac, Cadillac, pop that trunk. Let's take a shot, alley you that don't. Tired of working at 9 to 5. Well, baby, let me come and change your life. Hot damn it, woo. Your booty like two planets. Woo. Go ahead and go ham sandwich. Woo. Whoa, I can't
คือไอผมเนี่ยนะคะ เทคนิคการม้วนเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องม้วนไปในทิศทางเดียวกันก็ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องการความธรรมชาติถ้าเกิดมันเป็นแต่อย่างตอนอย่างเมื่อกี้นี้ข้างล่างเนี่ยพิมพ์เอาม้วนออกนะคะ อย่างไอ้ข้างบนเนี่ยพิมพ์ทำให้มันม้วนเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะดู แบบ
Shake what your mama gave you, misbehave.
อีลุงตุงนางดีนะคะ
I just want
ที่แบ่งมันปกติก็ไม่ได้แบ่งอย่างนี้หรอกนะคะ เพราะว่านั่งดูกับกระจกเนี่ยเราก็จะเห็นว่า
Cable.
อันไหนอยู่ตรงไหน แต่พอดีไม่มีกระจกลอนเอาดิบๆสดๆเลย
Till I deeply penetrate it, then I take it out and wipe it off. Eat it, ate it, love it, hate it, overstated, underrated. Everywhere I been, can you wiggle, wiggle for the D-O-double-G again?
ปกติแล้วเนี่ยพิมจะใส่ต่างหูนะคะ แล้วก็จะทัดผมข้างนี้นะ แล้วก็จะให้ผมด้านนี้ค่ะลงมาปิดหน้า แล้วก็เป็นแบบพวงๆลงมานะคะ ส่วนข้างนี้เนี่ยก็จะแบบปัดไปข้างหลังอย่างนี้นะคะ ให้ผมมันรู้สึกแบบกระเด้งดึงขึ้นไป อย่างนี้นะคะ เวลาแบบว่าถ่ายรูปหรืออะไรเนี่ยมันไม่ได้แบบงุ้มเข้ามาสองข้างนะคะ ถ้าเกิดแบบมันงุ้มเข้ามาสองข้างเนี่ยมันจะเหมือนแบบออกแนวหวานๆหน่อยทีนี้เราต้องการให้ข้างเนี้ยลงมารับกับหน้าเรานะคะ อีกข้างนึงเนี่ยปัดไปข้างหลังนะ ก็เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรมารีวิวนะ โอกาสหน้าจะ มาทำวิดีโอให้ใหม่นะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
Know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit. Patty cake, patty cake with no hands. Got me in this club making wedding plans. If I take pictures while you do your dance, I can make you famous.